สวัสดีครับ พบกับผม Narong Channel ก่อนอื่นก็ขอแสดงความยินดีกับเทพบิวแล้วก็กรีฑาแห่งประเทศไทยด้วยนะครับ ตบมือครับตบมือครับ หลายๆคนก็ติดตามนะครับ เกี่ยวกับกรีฑานะครับ ซึ่งก็หนึ่งในนั้นไม่ใช่ใครที่ไหนครับ เทพบิวนะครับ ตอนนี้ต้องบอกเลยว่าโอ้โห ช่วงปลายๆนะครับ ถ้าใครได้ดูนะครับ วิ่งแซงกระจายเลยนะครับ ทุกคนผมบอกเลยว่าช่วงแรกๆเนี่ยเทพบิวเนี่ยอาจจะบางคนอาจจะบอกว่า เทพบิวเนี่ยออกตัวช้านะครับ ทุกคนนะหลายๆคนก็ดูว่าเทพบิวเนี่ยแรกๆเนี่ยจะออกตัวช้าก่อนเพื่อนเลยนะครับ แต่ว่าช่วงหลังๆครับเทพบิวครับวิ่งแซงกระจายครับทุกคนนะโอเคทุกคนครับเรื่องราวจะเป็นยังไงครับ เดี๋ยวเรามาฟังคลิปนี้กัน แล้วมาพูดถึงกีฬาของประเทศไทยบ้างนะครับ ทุกคนสำหรับสมาคมกีฬากรีฑาแห่งประเทศไทยนะครับ ทุกคนล่าสุดนะครับบิวก็ผงาดเวทีโลกอีกครั้งนะครับคว้าอันดับ 4 ของฮีทนะก็ได้ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศนะครับ นี่ก็คือนักกีฬาประเทศไทยนะครับหนึ่งเดียวในเอเชียนะครับในศึกกรีฑาชิงแชมป์โลก 2025 ที่ประเทศญี่ปุ่นณกรุงโตเกียวนั่นเองนะครับ ก็บอกเลยว่าใครที่ได้ติดตามเทพบิวมาตั้งแต่แรกนะครับ เราจะรู้ว่าเทพบิวเนี่ยก็พังงาดเหรียญมาตั้งแต่มหาวิทยาลัยโลกเลยนะครับนะฮะสำหรับเจ้าลมกดของไทยนะครับบิวภูริพลบุญสอนนะครับ เมื่อวันที่ 13 นะครับทุกคน 13 กันยายน 2568 นะที่สนามกีฬาแห่งชาติที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ ก็มีการแข่งขันกรีฑาชิงแชมป์โลก 2025 นะครับ ก็ผลการแข่งขันนะครับวิ่ง 100 เมตรชายเนี่ยในรอบคัดเลือกฮีท 4นะครับเทพบิวนะครับก็นักกีฬาทีมชาติไทยนะครับ ก็ได้เข้าเส้นอันดับที่ 4 นะครับ สถิติที่วิ่งเนี่ยก็อยู่ที่ 10.15 วินาทีนะครับ ก็ได้ผ่านเข้ารอบกลุ่มนะครับ ซึ่งทำผลงานได้ดีเยี่ยมมากๆเลยนะครับ ก็ในวันที่ 14 นะครับ ก็จะทำการลงแข่งขันกรีฑาชิงแชมป์โลกอีกครั้งนะครับ ซึ่งเป็นวันนี้นี่เอง ต้องบอกเลยว่าในการวิ่งครั้งนี้นะครับ วันที่ 13 กันยายน 2568 นี้นะครับ ทุกคนครับนะเทพบิวเนี่ยเจอกับตัวท็อปเลยนะครับนะเจอกับ 3 ตัวท็อปของฮีทเลยนะครับ บอกเลยว่าสถิติเนี่ยโอ้โห9กว่าทั้งนั้นเลยนะครับนะ9กว่าทั้งนั้นเลยนะครับ จากสหรัฐนะครับสถิติอยู่ที่ 9.79 นะครับทุกคนโอ้โหแคนาดาเนี่ย 9.95 ครับนะ แต่การวิ่งครั้งนี้ครับ เทพบิวก็สามารถทำได้นะครับทุกคน เข้าสู่ลำดับที่4นะครับซึ่งก็ทำเวลาได้ดีเยี่ยมมากๆนะครับก็ผ่านเข้ารอบ คัดเลือกไปนะครับไปสู่รอบรองแล้วนะครับทุกคน สำหรับวันนี้นะครับวันที่14นะครับ14 กันยายน 2568 นะครับทุกคนเวลา 18:00 นะครับทุกคนก็ อย่าลืมนะครับส่งแรงใจแรงเชียร์นะครับมาร่วมลุ้นและส่งกำลังใจให้กับนักกรีฑาของไทยนะครับนะที่จะลงแข่ง100 เมตรชายในรอบรองชนะเลิศในวันนี้นั่นเองนะครับทุกคน ซึ่งเทพบิวเนี่ยก็จะอยู่ในฮีทที่2นะครับลู่ที่9นะครับ แฟนๆกรีฑาของไทยนะครับก็เตรียมตั้งตารอเลยนะครับทุกคนในรอบรองชนะเลิศศึกกรีฑาชิงแชมป์โลก 2025 ที่ประเทศญี่ปุ่นเย็นนี้นะครับทุกคน นะอย่าลืมนะครับชาวไทยเนี่ยส่งแรงใจแรงเชียร์ให้กับบิวภูริพลบุญสอนนะครับนักกรีฑาทีมชาติไทยนะครับลงแข่ง100 เมตรชายในฮีทที่2นะครับในลู่ที่9นะครับการแข่งขันกรีฑาชิงแชมป์โลกนะครับวันนี้คือวันที่14 กันยายน 2568 นะครับเรามาดูครับเวลาของเทพบิวที่กดไปเมื่อวันที่ 13นะก็คือ 10.15 นะครับซึ่งวันนี้วันที่ 14 นะครับเทพบิวก็จะลงแข่ง กับบอกเลยนะครับมือหนึ่ง ของโลกครับทุกคนโอ้โห ไม่มี 10 ครับมี 9 ทั้งนั้นครับเรามาดูครับว่า ในฮีทนี้นะครับนะบิวเนี่ยจะต้องเจอกับมือหนึ่งของโลกเนี่ยจากประเทศไหนบ้าง เรามาดูเวลาในฮีทนี้กันนะครับที่บิวจะต้องเจอนะครับมีแต่ตัวท็อปๆทั้งนั้นเลยนะครับทุกคนเรามาดูครับนะมือหนึ่งของโลกครับทุกคน จาเมกาครับจากจาเมกานะครับสถิติเนี่ยโอ้โหจะอยู่ที่ 9.75 วินาทีนะครับมาดูอันดับ2นะครับจากเคนยาครับทุกคนจากเคนยาสถิติเนี่ยจะอยู่ที่ 9.77 วินาที มาดูลำดับ3นะครับจาก USA นะครับสถิติเนี่ยก็จะอยู่ที่ 9.79 วินาทีครับโอ้โหสุดจริงๆแต่ละคนนะ9ทั้งนั้นเลยนะครับมาดูครับจากอันนี้นะจากกรีซ บินเจียนเหรอครับผมอ่านไม่ออกนะครับจะอยู่ที่ 9.83 นะครับ 9.83 วินาทีนะครับอันนี้จาก บาฮามัสนะครับก็สถิติก็จะอยู่ที่ 9.91 วินาที นะ ต่อมาครับจากแคนาดาครับสถิติก็จะอยู่ที่ 9.95 วินาทีครับแล้วก็ส่วนสุดท้ายครับโคลัมเบียครับทุกคนสถิติจะอยู่ที่ 9.96 วินาทีนะครับซึ่งในวันที่ 13 นะครับบิวก็ใช้เวลาไป นะครับ 10.15 วินาทีนะครับ เพราะฉะนั้นในรอบนี้ครับบิวจะต้องสับแหลกกดแหลกนะครับ เอาให้หายเหนื่อยไปเลยนะครับ เอาให้ลืมเหนื่อยไปเลยนะครับ ในการวิ่งครั้งนี้นะครับ ทุกคน โอ้โห มายังไงก็อย่าลืมนะครับ ติดขอบจอกันนะครับ อย่าลืมส่งแรงใจแรงเชียร์ให้กับนักกีฬากรีฑาทีมชาติไทยนะครับ ทุกคน ผมต้องบอกเลยว่าโอ้โหการได้ดวลกับนักวิ่งที่มีสถิติที่แบบที่ดีกว่าเราเนี่ยทุกคนมันเป็นเรื่องที่ดีมากเลยนะครับนะเพื่ออะไรครับเพื่อจะได้มีแรงผลักดันในการพัฒนาตัวเองนะครับให้ได้ดีมากขึ้นกว่าเดิมนะครับถึงแม้ว่าโอกาสการเข้ารอบเนี่ยจะน้อยก็ช่างนะครับแต่ถ้าอนาคตข้างหน้าเนี่ยผมบอกเลยว่าเนี่ยเบอร์หนึ่งมันต้องชนะทุกคนให้ได้นะครับนะจนกว่าจะสุดขีดความสามารถของตัวเองนะครับนี่คือ คุณบิวนะครับภูริพลบุญสอนนะครับ ซึ่งอายุบิวเนี่ยก็น้อยๆเองนะครับโอ้โหยังไปอีกได้ไกลมากๆเลยนะครับทุกคนและอีกอย่างนะครับทางสมาคมกีฬากรีฑาแห่งประเทศไทยนะครับนะนายกสมาคมเนี่ยก็ได้ทำการอัดฉีดนะครับถ้าบิวเนี่ยสามารถเข้าไปรอบชิงชนะเลิศได้นะครับ อัดฉีดให้ครึ่งแสน นะครับทุกคนครับมาลองดูทีนะครับว่า คนไทยเนี่ยให้ความสนใจกับกรีฑาแห่งประเทศไทยเนี่ย มาดูคอมเมนต์นะครับว่าเขามีคอมเมนต์ยังไงกันบ้างนะครับทุกคน คอมเมนต์แรกนะครับคนนี้เขาบอกว่าโอ้โหนี่คือสมาคมเนี่ยได้เพชรเม็ดงามเลยนะครับนักวิ่งระดับ100ปีเลยนะมีคนเดียวครับทุกคน เรียกเขาว่าเทพบิวก็คู่ควรแล้วครับอย่าลืมน้องบิวนะครับอายุแค่19เองนะครับทุกคน อายุแค่19เองนะครับวิ่ง 10.15 โอ้โหนี่มัน อะไรเนี่ย19เนี่ยโอ้โห สุดยอดเลยครับ นะ ได้ไกลเลยทีเนี้ยโอ้โหยาวเลยนะครับ คนนี้เขาบอกว่าหนึ่งเดียวจากเอเชียนะครับจีนกับญี่ปุ่นเนี่ยตกรอบชิงแชมป์โลกนี้ตัวโอลิมปิกทั้งนั้นเลยนะครับคอมเมนต์ต่อมานะครับคนนี้เขาบอกว่า น่าแปลกนะครับไม่มีเอเชียเข้าเลย มีบิวคนเดียวถ้างั้นเหรียญเอเชียนเกมเนี่ยเราก็มีหวังสิถ้าตามสถิติปัจจุบันแล้วหรือใครมีข้อมูลตัวเด็ดๆแต่ไม่มาแข่งบ้าง คอมเมนต์หน่อยนะครับ นะ ความคิดต่อมานะครับ คนนี้เนี่ย ก็อ๋อมีคนมาตอบนะครับทุกคนมีคนมาตอบนะครับ คนนี้โอ้ทางสมาคมนะครับก็ได้มาตอบนะครับแอดมินทางสมาคมก็มาตอบบอกว่าต้องดูอีกหลายอย่างค่ะนะครับแชมป์เอเชียนเกมจากจีนนะก็วิ่ง นี่ครับสถิติ 25 ตกรอบมือ 1 ญี่ปุ่น วิ่งต่ำกว่า 10 ก็ตกรอบนะ จีนก็ตกรอบนะครับ ญี่ปุ่นก็ตกรอบนะครับ นะ มีคอมเมนต์มาอีกนะครับว่า มันแล้วแต่วันด้วยครับบางคนวิ่งดีก็ไม่ใช่ว่าจะดีทุกวันครับแต่ผมก็คิดว่าเอเชียนเกมบิวมีลุ้นเหรียญครับ 1-3 มีแน่ถ้าไม่เจ็บนะครับนี่นะครับทุกคน ถ้าไม่เจ็บนะครับ คอมเมนต์ต่อมานะครับคนนี้เขาบอกว่าเขาอยู่สายแข็งครับจีนกับญี่ปุ่นแข่งขันรอบที่ผ่านมาบิวก็แพ้เขา นี่เป็นคอมเมนต์นะครับคอมเมนต์ต่อมานะครับคนนี้เขาบอกว่า ตอนแข่ง heat แรกนะ ลมเป็นบวกเวลาของ heat นั้นเลยโหดโหดกันทั้งนั้นเลยคิดในใจว่าวันนี้บิวเวลาดีกว่านี้แน่นะพอ heat ที่2ปุ๊บลมกลายเป็นลบ เลยทำใจเลยว่าเวลานี้ คงยังไม่ดีมากนะแต่ได้ 10.15 ก็ไม่เลวนะครับหวังว่ารอบรอง แรกลมจะเป็นใจให้บิวทำเวลาได้ดีกว่าเดิมนะครับคอมเมนต์ต่อมานะคนนี้เขาบอกว่าหนึ่งเดียวในเอเชียครับที่ได้เข้ารอบรองชนะเลิศไหมคะเพราะว่าไม่เห็นญี่ปุ่นกับจีนหรือตะวันออกกลางเข้าเลยค่ะตกรอบแล้วครับทุกคนนะครับ <laughs> ตกรอบไปแล้วนะครับนะคนนี้เขาบอกว่า 10.15 ครับรอบรองทะลุเข้าชิง รายการชิงแชมป์โลกนะครับน้องที่สุดแล้ว นะ คอมเมนต์ต่อมานะครับคนนี้ว่าฉิวเฉียดมากครับเข้าเป็นคนสุดท้ายเลย คอมเมนต์ต่อมาคนนี้เขาบอกว่าสักวันค่อยๆขยับไปครับ 10.000 วิ่งเวลานี้ให้คงได้เมื่อไหร่ สักวัน ต้องได้เห็นแน่นอนครับ 9.9 มาแน่นอนนะครับตอนนี้น้องแค่อายุ 19-20 เองนะครับมีแน่นอนนะครับ 9 จุดพยายามเข้านะครับรักษาร่างกายให้ดีนะครับแต่แค่นี้ก็สุดยอดแล้วนะครับ10 จุดนี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะรอบรองใส่ให้สุดนะครับอยากเห็น 9 มากๆครับ รอดูนะครับนะนี่คือหนึ่งเดียวนะครับของเอเชียก็คือสุดยอดมากๆแล้วนะครับสำหรับเทพบิวเนาะก็ชื่นชมมากๆนะครับชื่นชมมากๆคนนี้บอกว่าสุดยอดเลยค่ะ มีดูย้อนหลังได้ที่ไหนบ้างครับไปหาดูนะครับเยอะแยะครับดูย้อนหลัง นะครับทุกคนนะนี่คือสุดยอดนะครับนักกรีฑาของไทยนะครับอย่าลืมนะครับส่งแรงใจแรงเชียร์ให้กับเทพบิวด้วยครับวันนี้นะครับเวลา 16:00 น.ไม่ใช่ 18:00 น.นะครับหนึ่งเดียวในเอเชียในรอบ semi-final นะครับสุดยอดนะครับสำหรับเทพบิวนะครับขอตบมือให้นะครับทุกคน เป็นไงบ้างครับทุกคนครับ ได้ฟังแล้วรู้สึกยังไงก็สามารถคอมเมนต์กันได้เลยนะครับทุกคนนะถ้าทุกคนได้เห็นได้ดูนะครับว่าการวิ่งของเทพบิวเป็นยังไงนะครับก็สามารถคอมเมนต์กันได้เลยนะครับ โอเคครับทุกคนครับอย่าลืมนะครับส่งแรงใจแรงเชียร์ กันต่อนะครับเพราะว่าเทพบิวจะต้องไปผงาดในเวทีโลกอีกครั้ง นี่คือหนึ่งกีฬานะครับ นะที่คนไทย ภาคภูมิใจมากๆนะครับซึ่งผมก็ได้ดูได้ติดตามเทพบิวเนี่ยมาตลอดนะครับตั้งแต่แรกสนามแรกเลยนะครับ นะผมบอกเลยว่าโอ้โห วิ่งเนี่ยสับแหลกนี่คือหนึ่งในเอเชียเลยนะครับที่ก้าวเข้าสู่ระดับโลก นะครับ อย่าลืมนะครับส่งแรงใจแรงเชียร์ให้กับเทพบิวด้วยนะครับทุกคนนะติดตามต่อไปนะครับนะว่าเทพบิวเราจะทำผลงานออกมาได้ ดีแค่ไหนใน อีกเวทีข้างหน้านะครับทุกคนนะโอเคทุกคนครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมฝากกด Subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์ให้ช่องอภ Narong Channel ด้วยนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอแสดงความยินดีอีกครั้งกับเทพบิวกับรางวัล อีกครึ่งแสนที่ได้รับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ ทำยังไงเราจะวิ่งได้เร็วขนาดนั้นนะครับ ทุกคน เขาฝึกกันมากี่ปีเขาฝึกอะไรบ้างทำไมวิ่งขนาดนั้น ฮะถามจริงเหรอ เอาแรงมาจากไหนอะวิ่งขนาดนั้นอะ โอ้โห อยากวิ่งเร็วแบบนี้จังเนาะ